บริษัท Prommit Global นะคะ เปิดมาด้วยปณิธานของท่านประธานและรองประธานนะคะ อยากจะ สร้างธุรกิจนะคะ สร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็สามารถทำให้ผู้คนนะคะมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ ของเรานะคะเปิดบริษัทมานะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะมาก่อนเลย เพราะว่าเรามีประสบการณ์นะคะ เรามีประสบการณ์เรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับ ธุรกิจตรงนี้มาเนี่ย ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมาเกือบเขาเรียกว่าเกือบทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ ตั้งแต่เรียนจบมาก็เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะทำกันคู่กันมาโดยตลอดทำ แบบกัดไม่ปล่อยนะคะทำแบบว่าไม่สำเร็จไม่เลิกเอากันอย่างนั้นเลยนะคะ ทั้งสองคนเลยจนแบบคนในครอบครัวและก็เพื่อนฝูงนะคะ ก็ ไม่คบก็มีนะคะ <laughs> ตอนที่เราลำบากบางคนก็ไม่คบก็มีนะคะ ฟังข้อมูลจากพี่นกแล้วก็ทำให้ย้อนนึกถึงตัวเองเลยนะคะ ก็เริ่มเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายมาตั้งแต่อายุ 20 กว่าต้นๆเลยอะค่ะ คือจบมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำงานประจำเลยนะคะ และเราก็เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนะคะ เสร็จแล้ว พอธุรกิจเครือข่ายที่เราก้าวเข้ามามันยังไม่ตอบโจทย์ เราทีนี้เราก็มาแบ่งกันละค่ะ คนนึงไปทำงานประจำสักคนนึง แล้วก็มาทำเครือข่ายอีกสักคนนึง เหมือนที่พี่นกบอกว่าธุรกิจเครือข่ายถ้าเห็นคู่กันนะคะ รับรองนะคะผัวเมียร่วมใจขี้ไก่เป็นทองแน่ๆ และเราก็ ทำจนประสบความสำเร็จจนได้นะคะ พอความสำเร็จมันได้แล้วเนี่ยทุกท่านคะ ความสำเร็จมันสวยงามมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเรามันคือเราเชื่อเลยแหละว่า อาชีพในปัจจุบันเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีมาเนี่ย เงินเดือนมันแค่หมื่นตอนนั้นยุคเมื่อ 20 กว่าปีเกือบ30 ปีนะคะ20มัน25 26 ปีที่แล้วที่จบมานะคะ เงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นเลยค่ะ เงินเดือนขั้นต่ำนะคะ ไม่ถึงหมื่น แต่ค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงเหมือนทุกวันนี้ แต่เราก็อยู่กันได้นะคะ อยู่กันได้แต่ว่าอยู่กันแบบว่า นั่งรถเมล์ทานข้าวก็จานหนึ่ง20 บาทนี่ก็อิ่มไปได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อก่อนอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นยุคนี้อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความฝันของเรานะคะ ความฝันเนี่ยเป็นของฟรีนะ ฝันใหญ่เข้าไว้นะคะ และเราก็ลงมือทำตามฝันของเราก็ไม่มีอาชีพลูกจ้างที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมีรายได้7หลักต่อเดือนเนี่ยไม่มียากมากไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ ต้อง มีที่ตอบโจทย์ก็คือธุรกิจเครือข่ายนี่แหละค่ะ ธุรกิจเครือข่ายนี่แหละที่รายได้ไม่มีเพดานกั้น ขยันมากทำมากและมันสามารถหยุดได้แล้วก็สามารถเขาเรียกว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงามมากๆ ไม่รู้จะบอกยังไงอยาก มันดีกับเรานะคะ ดีกับ เขาเรียกว่าเราเกิดมายุคธุรกิจเครือข่ายพอดีเลยมันเป็นความโชคดีของพวกเรามากที่ได้ลงมือทำตรงนี้และก็ เมื่อเราทำสำเร็จเราอยากจะสร้างธุรกิจสร้างบริษัท เครือข่ายนะคะถึงท่านประธานจะชอบพูดมากๆถามว่าพร้อมไหม ก็พร้อมส่วนหนึ่งพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างลงมือทำขอให้เดินหน้าเถอะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ทำได้นะคะเพราะฉะนั้นนะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ กัดไม่ปล่อยอย่างไรก็จะต้องสำเร็จได้อย่างแน่นอนและธุรกิจพร้อมมิตรนะคะเปิดมาแล้วเนี่ย ด้วยประสบการณ์ของท่านประธานรองประธานเนี่ย เราทำมาคือแบบเรามั่นใจแล้วล่ะเราเปิดขึ้นมาและเราก็ได้ ทำการบ้านเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์เข้ากับยุคสมัย หลายๆคนมองว่า บริษัทอะไรมาเปิดตอนยุคที่แบบวิกฤตเศรษฐกิจมากๆเลยนะคะวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็โรคระบาดด้วยมาเปิดช่วงนี้มันจะรอดไหมนะคะแต่เป็นความโชคดีที่เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่เกี่ยวกับเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารเขาเรียกว่า มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไปเฟ้นหามายุคนี้มันต้องสารสกัดใช่ไหม ยุคนี้ต้องสารสกัดมันก็จะต้องไปค้นหาไปเฟ้นหามาทำการบ้านกันมาแล้วก็ไปทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา มาสู้กับโรคระบาด นะคะ มาสู้กันแต่ว่าเราก็ ทำได้นะก็ทำได้นะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะสร้างภูมิคุ้มกันผลิตภัณฑ์ได้ออกสู่ตลาด ตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะแล้วก็ลูกค้าของเรานะคะได้ใช้ได้ทานเห็นผลนะคะเห็นผล เราก็ เชื้อไวรัสโควิดก็ มีสมาชิกบางคนยังไม่เป็นก็มีนะคะเชื่อไหมทุกท่านเชื่อไหมมีนะคะแต่ เนื่องจากมันระบาดหนักมากนะคะแต่ถึง เราจะเชื้อจะเข้ามาในร่างกายของเราแล้ว แต่ภูมิคุ้มกันเรามีนะคะมันก็ไม่หนักมันก็ไปต่อได้ก็ทำงานกันได้นะแล้วเป็นแค่ 2-3 วันก็อาการก็ดีขึ้นนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ต่อมานะคะก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอามาเปิดใจนะคะก็คือกาแฟที่ผสมสมุนไพรกาแฟที่ผสมผสานสกัดทานแล้วมีประโยชน์มากๆทานแล้ว ยิ่งทานยิ่งสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่ทำให้ร่างกายของเรานะคะ ทรุดโทรมไปด้วยมีแต่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็จะตามเข้ามาเห็นผลทุกตัวเลยนะคะเราภูมิใจมากๆเลยบางทีเราเห็นคนที่เขาเรียกว่าอาการเจ็บป่วยหรือว่าทรมานกับอาการที่เป็นอยู่บางครั้งที่คนนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างเนี้ยแต่พอได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้วอาการเขาดีขึ้นสุขภาพเขาแข็งแรงขึ้นก็ทำให้เขาหาเงินได้ ได้มากขึ้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่า ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่ไม่ทานหรอกไอ้สมุนไพรอาหารเสริมนะคะแต่เราว่ายุคนี้ต้องทานเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีรายได้ เข้ามาจุนเจือครอบครัวเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะเราจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงก่อนสุขภาพที่แข็งแรง จะ หาเงินเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสินค้านะคะอยากให้พี่น้องพร้อมมิตรทุกท่านนะคะมั่นใจเลยกับความใส่ใจเอาใจใส่กับผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ผลิตออกมานะคะ มีทั้งหมด7รายการแล้วนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของเราเอาไปแนะนำบอกต่อกับลูกค้าของเรานะคะ เราก็ มั่นใจได้เลยไม่เสียเราแน่นอนนะคะไม่เสียเพื่อนไม่เสียญาติแน่นอนนะคะมีแต่จะได้ เพื่อนญาติที่มีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะตัวอย่างอย่างที่อภินพรเมื่อกี้นะคะเมื่อที่เคยทำด้วยกันมานะคะ สุขภาพของท่านท่านก็บอกว่าสุขภาพคือทานอะไรก็ไม่หายสักทีอาการภูมิแพ้ของเขานะคะคือแบบว่า เหมือนเป็นผื่นๆนะคะแต่ทุกวันนี้ ท่านมาทำพร้อมมิตรทานผลิตภัณฑ์ไปไม่กี่ชุดเองมั้งคะ 2-3 เดือนเนี่ย ดูเขาแข็งแรงขึ้นนะดีใจค่ะดีใจเห็นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ครอบครัวของพี่พรรัตน์เหมือนเมื่อกี้ก็เหมือนกันพี่พรรัตน์ก็ โอ้โห หนักหนักหนักนะคะคือแบบว่าพี่สาวติดโควิดแล้วอาการแย่มากทานได้พี่ทัชชัยนะคะเอาผลิตภัณฑ์วากาเมะไปแขวนให้หน้าบ้านได้ทานแล้วอาการดีขึ้นโหเราก็ทำให้เราดีใจขึ้นมากๆนะคะและสามีของท่านอีกโหนี่ก็ได้ฟังกันมาโดยตลอดแล้วก็ ทำให้เราภูมิใจที่ได้มีส่วนทำให้ สุขภาพของผู้คนแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้พวกเราตัวแทนจำหน่ายมีอาชีพแล้วก็ ไปแนะนำบอกต่อใครก็ไม่อายคนแน่นอนมีแต่ที่จะคนจะกลับมาขอบคุณและก็อยากจะมาทำธุรกิจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านมั่นใจเลยนะคะอย่างพี่หน่อยยาตรีก็เหมือนกันสุขภาพของลูกเป็นภูมิแพ้เป็นอาการที่แบบโอ้ยอย่างที่ทุกท่านได้ฟังนะเราก็ดีใจนะคะดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่หน่อยมั่นใจในบริษัทพร้อมมิตรจนเปิด เป็นคลังกระจายสินค้านะคะแล้วก็มีคลังกระจายสินค้าเกิดขึ้นอีกมากมายเลยนะคะร่วม20คลังได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังยังไม่ตัดสินใจนะคะอยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจนะคะ ของเรานะคะมีระบบรองรับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะสมัยก่อนเนี่ยเหมือนที่พี่อภินพรพูดเห็นภาพหมดเลยนะคะ การที่จะมาเรียนรู้นะคะก็จะต้องนั่งรถมานะคะการที่จะฝึก ทีมงานหรือจะฝึกตัวเองเปิดใจที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ย ก็ต้องเดินทางไกลมานะลองคิดดูนะ ถ้าคนที่อยู่ไกลๆเนี่ยโห จะมาเดินทางมาพัฒนาได้ทุกวันนี้มันก็อย่างลพบุรีมาปทุมธานีนี่ก็นั่งรถกันชั่วโมง2ชั่วโมงได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะยุคนี้นะคะระบบของเรารองรับนะคะเช้าโหต้องขอบคุณคุณกฤษณพงศ์มากๆเลยนะคะที่มีความขยันมุ่งมั่นและเอาใจใส่ต่อสมาชิกพร้อมมิตรนะคะเปิดห้องประชุมให้ความรู้ให้วิชาการกับสมาชิกพร้อมมิตรได้ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นต้องขอบคุณท่านมากๆและก็ขอบคุณ พี่น้องพร้อมมิตรทุกท่านนะคะที่เข้ามาเรียนรู้แม้กระทั่งที่นั่งอยู่ในนี้และทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นนะคะที่เอาตัวเองเข้ามานะคะเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองจะมีธุรกิจหรือว่าจะมีโรงเรียนไหนที่จะได้มีโอกาสมีอาชีพไหนเขาเรียกว่ามีอาชีพไหนที่ได้มาพัฒนา ตัวเองได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็บริษัทพร้อมมิตรนะคะยินดีต้อนรับแล้วก็อยากจะรับอาสาสมัครนะคะเข้ามาเนี่ยฝึกนะคะเข้ามาฝึกการเรียนรู้และลงมือทำได้จริงนะคะ อย่างวันพุธวันนี้เอารูปแบบ การประชุมเทรนนิ่งมีการสัมภาษณ์แบบนี้ถือว่าดีมากๆได้นั่งฟังตั้งแต่เริ่มจนถึงณเวลานี้นะคะก็ใครอยากจะมาแบ่งปันนะคะแบ่งปันแบบนี้อยากเรียนเชิญเลยนะคะการประชุมการระบบการเทรนนิ่งการประชุมของเรามีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้เราก็ มีการประชุมเทรนนิ่งกับเขาเรียกว่าเป็นคอร์สสัมมนานะคะได้ไปอยู่ด้วยกัน2วัน1คืนนะคะ ก็คือ Start Business รุ่นที่2แล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะใครที่ยังไม่ตัดสินใจอยากให้ไปเจอกันนะคะไปเรียนรู้ที่ Start Business นักธุรกิจที่จะต้องเริ่มการทำธุรกิจต้องทำอย่างไรบ้างเหมือนที่ พี่พรรัตน์บอกนะคะ ทุกท่านนะคะพี่พรรัตน์เข้ามาแล้วรุ่นที่1พี่พรรัตน์จะได้รู้เลยว่าทุกขั้นตอนนะคะตั้งแต่เริ่มการจดรายชื่อการตอบข้อโต้แย้งทำยังไงการความน้ำใจอะไรยังไงคือทุกท่านอยากจะให้เข้าไปเรียนรู้และเรียนรู้เสร็จแล้ว เอาไปฝึกนะคะฝึกเรียนรู้เสร็จทำความเข้าใจฝึก แล้วก็เอาไปถ่ายทอดให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้องค์กรขยายมากขึ้นได้ทีมเติบโตขึ้นรายได้จะเพิ่มขึ้นหรือว่าสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็แล้วแต่นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะ เรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือทำ ถ้าท่านไปเรียนรู้แล้วเอาไปทำปฏิบัติจริงๆเอาไปคุยกับผู้มุ่งหวังกับเพื่อนกับญาติให้เขาเปิดใจเข้ามาในธุรกิจเพื่อที่องค์กรของเราจะได้ขยายออกไปไงคะเพราะฉะนั้นไปเรียนรู้แล้วเราจะต้องเอาไปลงมือทำด้วยนะคะ คอร์สครั้งที่3ครั้งที่4จะต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและองค์กรของท่านก็จะเพิ่มขึ้นรายได้แล้วก็อาชีพของเราก็จะเริ่มเติบโตขึ้นรุ่งเรืองขึ้นด้วยนะคะแล้วก็สินค้าของเราไม่ต้องพูดถึงมันตอบโจทย์มันเห็นผลดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะเหมือนที่คุณอภินพรบอกว่าที่ตอบคำถามคุณกฤษณพงศ์ไปนะคะเห็นบอกว่าอะไรนะ ต้องคิดให้มากนะคะคิดให้ได้นะคะการทำธุรกิจเราคือนักธุรกิจนะคะเราไม่ได้เป็นลูกจ้างนะคะเราเป็นนักธุรกิจนักธุรกิจต้องทำอะไรบ้างต้องคิด create งานให้ได้ค่ะนักธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จนะคะและจะมาเป็นผู้นำเนี่ยต้องคิดแล้วก็ create วางโปรเจกต์งานวางเขาเรียกว่าวางแผนงานแต่ละวันซอยเป้าหมายรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีให้ได้นะคะเราจะต้องนำทีมแล้วก็ต้องคิด ที่จะทำลงมือทำนะคะคิดแล้วก็ต้องทำ ลงมือทำแล้วต้องทำให้มากด้วยนะคะคิดให้มากทำให้มากด้วยแล้วท่านจะเจออะไรคะเจอปัญหามากด้วย ท่านจะต้องเจอปัญหาแน่ๆเพราะท่านทำ เพราะท่านคิดและลงมือทำพอลงมือทำเจอปัญหา ยิ่งมากก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่คิดและไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเขาจะไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าไม่เจอปัญหาอะไรเลยแสดงว่าไม่ได้คิดและไม่ได้ทำไงแล้วความสำเร็จมันจะมีไหมก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นทำไปเถอะค่ะคิดแล้วลงมือทำแล้วเจอปัญหาก็แก้ปัญหาปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นอยากบอกทุกท่านว่ามันคืองานของเรานะคะงานของเรานี่แหละคือ ตอบปัญหาและก็เขาเรียกว่าแก้ปัญหาให้ได้แล้วไปต่อความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนและ องค์กรของเราก็จะเติบโตขึ้นนะคะแล้วก็เขาจะดูเราอยู่เราลงมือทำจริงจังขนาดไหนนะคะเขาจะดูตัวอย่างที่เรานี่แหละถ้าเราพัฒนาเขาก็จะพัฒนาตามเราถ้าเราลงมือทำอย่างหนักๆเขาก็จะลงมือทำหนักเหมือนกันนะคะและเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันแผนการตลาดของเรามันไม่ยากเลยเห็นไหมคะมันไม่ยากเลย ใครไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจยังคิดว่าแผนการรับรายได้มันยากมากเลยเข้ามาคุยกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะคุยเดี๋ยวจะบอกว่า ทำอย่างไรนะคะที่จะได้รายได้ให้มากๆและสินค้าเอาไปบอกผู้คนเอาไปช่วยเหลือผู้คนนะคะอย่างบางที เห็นน้องราชกิจนะคะไปทำลงตลาดลงพื้นที่นะคะเห็นป้านาฏนะคะ ได้ส่งภาพส่งอะไรมาได้ให้เห็นได้ทำให้ดาวชยาได้ชื่นใจนะคะเพราะว่าเห็นคนที่ อย่าง คุณป้าเป็นพาร์กินสันเดินสั่นๆทานผลิตภัณฑ์ของพร้อมมิตรแล้วทุกวันนี้ ไม้เท้าเอามาหาบเป็นไม้หาบ หาบตะกร้าหมากนะคะไม่เอาไปเท้ากับพื้นแล้วโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยแล้วต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งภาพมาแบ่งปันทำให้เราชื่นใจนะคะเหมือนป้านาฏก็เช่นกันไปลงตลาดเห็นส่งภาพมาขอบคุณมากๆเลยนะคะจากคนที่สุขภาพที่ไม่ดีเป็นมะเร็งบ้างอะไรบ้างอย่างที่นงเน่อย่างเงี้ยนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังทานแล้วสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมันเป็นยาชูกำลังให้กับดาวชยาและท่านประธานนะคะแล้วก็เป็นยาชูกำลังให้กันและกันในพี่น้องพร้อมมิตรด้วยอยากให้พี่น้องพร้อมมิตรทุกท่านนะคะไปขยายตลาดตรงนี้นะคะเราจะต้องจับมือกันและก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องพร้อมมิตรทุกท่านนะคะอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะเชิญทีมงานเชิญผู้มุ่งหวังเชิญคนใหม่หรือเชิญคนเก่าที่ ห่างหายบรรยากาศไปสักพักแล้วเชิญเข้ามาเจอกันในนี้นะคะและมีคอร์ส2 วัน 1 คืนเราไปเติมความรู้กันเราไปเจอกันเพราะเราคือพร้อมมิตรนะคะไปไหนต้องไปด้วยกันนะคะพร้อมมิตรนะคะเราชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะพร้อมมิตรเราต้องสามัคคีกันเราต้องรักกันนะคะ ไม่ว่า จะอยู่คนละสายงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราคือพร้อมมิตรเราอยากจับมือกันแล้วก็ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะเกาะติดบรรยากาศเอาไว้นะคะเกาะติดบรรยากาศเกาะติด upline เกาะติดห้องประชุมไว้นะคะแล้วเราจะไม่พลาดนะคะแล้วเราจะไม่ตกข่าวและเราก็จะไปสำเร็จไปด้วยกันเราไปมีความสุขด้วยกันนะคะสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้เราไป มีความสุขได้รับความรู้กันที่จังหวัดราชบุรีและเดือนหน้าเราก็จะไป มีความสุขสนุกสนานกันที่พัทยานะคะเพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านเลยทั้งคนใหม่คนเก่าหรือคนที่ห่างหายบรรยากาศอย่าลืมนะคะฝากบอกต่อๆกันด้วยนะคะว่าเชิญเข้ามาอยู่ในบรรยากาศนะคะทำให้ห้องประชุมของเรานะคะมีเป็นหลายๆร้อย user ไปเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้เจอกันขอให้โชคดีนะคะจาก น้องปิ่นเมธินีจะมามอบรางวัลให้ทุกท่านนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วพบกันวันพุธหน้านะคะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านรองมากๆเลยนะคะเชื่อว่าทุกท่าน